ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขสุขคนพี่น้องสมองสุบอนว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะเพงนะเปิดภาพมา <laughs> โอ้นอนพี่น้องเลย อากาศร้อนๆพี่น้องสะเพงก็กินลวกหมี่ ลวกเองเลยพี่น้องเอ้ย ต้มหมี่พี่น้อง บ่ได้ออกไปใส่ก็เลยบ่ได้ซื้อหยังมาไว้กินพี่น้อง อากาศร้อนๆต้มหมี่ร้อนๆพี่น้อง เออพี่น้องกินต้มหมี่เหมือนกัน ฮ้อนอะไรเลยพี่น้องมื้อนี้ ทางสิปูนก็แดดแดดฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอา ฝนตกก็ตกเบิดมื้อเบิดเว้น ใจร้อนนำ เปิดพัดลมก็สั่นพัดลมฮ้อน ปกติเฮือนสเปนก็อากาศร้อนอยู่แล้วนะเพื่อนเนาะ ร้อนอยู่แล้วพี่น้องมาเจออากาศเอา อยู่บ่ได้เลย พัดลมเอาบ่อยู่ มันบ่มีต้นไม้เลยพี่น้องเอ้ย ปลูกน้ำก็บ่ทันงัวกิน ผมน้องแร็พเตอร์รับไปหน่อย เพื่อนสะแพงเก็บปรุงหันปรุงนี่เนาะยากพี่น้องงัวกับแบะ คือบ่ยากมันปลูกมันถั่วแห่กับกำลังใหญ่กำลังเป็นหมาก แบะห่ำเลยแบะไปกิน ปลูกยังกับบ่ยัง กินน้ำพังไปน้ำพี่น้อง อย่าน้องแร็พเตอร์ตื่นเพิ่นกำลังคานเป็นไปเป็นแหละ บ่อยากปลาเพิ่นไว้โดน ปลาเพิ่นไว้คนเดียวเนาะน้ำพัง จ้าเอ นั่นแหละเตอให้ก็ตื่นนอนแล้วลูก ให้ก็ตื่นนอนงงงเงี้ยเงี้ยเอาลูกเผาเอา มันห่อนลูกเอาเผา ให้ก็ตื่นนอนพี่น้องเอ้ย ตื่นไวเถอะลูกเอ้ย แม่ยังเห็ดช่างบ่แล้วซ้ำกินข้าวก็ยังบ่แล้วฮะ สบายดีก่อน ยิ้มใส่กล้องก่อนยิ้มใส่กล้องก่อน ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มใส่กล้องก่อนยิ้ม เอฟ ซี เบิ่งก่อน ยิ้ม ยังสบายดีบ่เป็นนะพี่น้อง พูด ตื่นมากะ บ่แม่นว่าเพิ่นสินะ แล่นโลดพี่น้องเอ้ยตื่นมาแล้วกะ คุบโลดนี่ที่แต่บ่ตื่นนี่ หยุดยังลูก ลิ้นเพิดบ่ลูกว่า น้องแร็พเตอร์บ่ลิ้นเพิดพี่น้อง บ่ไปลูกบ่ไป เอาแต่แต่ หาแต่แนวลิ้นเพิดพี่น้องอ่ะคือเอามาลิ้นนม ตาเอลูก ลูกลิ้นเพิดบ่ลูก ไปเป็นหลาย อย่าไปเป็นหลายลูก อย่าไปเป็นหลาย อย่าดื้อหลาย เข้าใจบ่แม่ว่า เถอะ แร็พเตอร์ แร็พเตอร์ เจ้าอย่าดื้อหลายลูก เข้าใจบ่แม่ว่า บ่ขึ้นไปลูกบ่ขึ้นไป เนื้อพี่น้องก็สะเพงจุงป่าบ่ได้นะพี่น้อง ปีน เมื่อเช้านี่ก็ สะเพงปัดเฮือนนะพี่น้องน้องแร็พเตอร์ได้ขี่ล้อ สะเพงปิดหลังซะน้อยเดียวล้อขวำพี่น้องหัวโน ปิดหลังซะน้อยเดียวนะพี่น้องเพิ่น เล่นไวโพด บ่แม่นล้อล้ออยู่หัดยางพี่น้องเอ้ย ล้อแล่นของน้องแร็พเตอร์ เตอเอ ตะเอเจ เจ ยิ้ม ยิ้มนะแม่ ยิ้มให้อีแม่ดู ยิ้มกันยิ้มให้แม่เบิ่งแหน่ พอมีแฮง ยิ้ม <laughs> มาหอมแก้มบะสิหอมแก้มบะจุ๊บจุ๊บบะ จุ๊บจุ๊บนี่แหม มาจุ๊บจุ๊บมา ตึม ตึมหืม อืมอืมอืม ผมมีแนวลิ้นลิ้นเพิดเลย แนมอย่างลูก ลูกแนมอย่าง ฮะ ลูกแนมมึงอย่าง ลูก แนมฉัง แนมอย่าง แนมมึงอีแม่อย่าง หืม แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก เจ้านายกินข้าวอีกแล้วเนี่ย ให้เพิ่นกินข้าวดูดูบ่ไปลูกบ่ไป บ่ไปเด้อ บ่ไปเด้อ ลูกสิเจ็บเด้อ บ่บ่เห็นลูกบ่เล่นบ่เล่นบ่เล่น ดินเพิดนั่นแหละ แรปเตอร์ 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 แรปเตอร์คิดฮอดไว้พ่อยาว แรปเตอร์เอ้ย แรปเตอร์ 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 คิดฮอดอยู่บ่อีพ่อยาว บ่ลูก คิดฮอดอีพ่อยาวอยู่บ่ ได้คิดฮอดอีพ่อยาวอยู่บ่ คิดฮอดบ่ คิดฮอดอยู่บ่ คิดฮอดอีพ่ออยู่บ่ หือ ได้ยินบ่อีแม่ถามมาฮะ อย่าเพิ่งดิดนะบ่ให้ดิดนี่ อันนี้ นี่ อีแม่ถามมาคิดฮอดอีพ่อยาวอยู่บ่ คิดฮอดอยู่บ่ คิดฮอดอยู่บ่ฮะ คิดฮอดอีพ่ออยู่บ่ คิดฮอดแล้วเรื่องน่ะ คิดฮอดแล้วเลยน่ะ นั่นเรื่องน่ะ นั่นเลย คนเดียว น้าสาวเพิ่นให้เอาอัน น้องแรปเตอร์ไป ลิ้นน้ำพี่น้องเนาะแต่สาวเพิ่น ไปเอาไปปานใดพี่น้องมันแดดมื้อนี้ หยังลูก หยังคิดฮอดอีพ่อยาอยู่บ่ คิดฮอดอยู่บ่ อืม หาก็ตื่นนอนเลยนี่ ตื่นนอนแล้วก็วิ่งเลย ตื่นนอนแล้วก็บ่ได้อยู่ซื่อๆนะลูกเนาะ คันเลนนี่แฮงกระเต็กเลย จะแม่งสิพาไป บ่ได้อยู่แล้วสะแพงก็สิพาไปแล้วบัดนี้ เขาโรงเรียนบ่ลูก ยังได้ในเขาโรงเรียนหรือบ่ เออยังโดยหรือว่า หาว่าอื่นเด้อว่าโดยเด้อลูกเด้อ จะต้องว่าโดย ได้ยินไว้แม่บอก จะปิดหลังสิแม่ตีแม่เว้าเหรอพี่ พี่หน้ามา พี่หน้ามาไม่ลำแม่เว้าค่ะ ได้ยินว่าแม่เว้าค่ะ อย่าเว้าอือต้องเว้าโดยเด้อ เว้าโดยเด้อลูกเด้อ อย่ารับตาช่าง เอ้ยเด้อเด้อเอ้ย ใหญ่มาสิฟังความแม่อยู่บ่เนาะลูก บ่ลูกบ่ ลูก นะแม่เว้านำนี่นะเว้ากับแม่ก่อน ลิ้นกับแม่แน่ลิ้นกับอีแม่แน่ แม่บ่มีหมู่ลูกลิ้นกับอีแม่แน่ แรปเตอร์อีแม่บ่มีหมู่ จะปิดหลังใส่แม่อีแม่บ่มีหมู่นี่ เอาเตอ ลิ้นกับอีแม่แน่อีแม่บ่มีหมู่ มาลิ้นกับอีแม่นะอีแม่บ่มีหมู่เด้อลูก เป็นหมู่อีแม่แน่ เป็นหมู่กับอีแม่แน่เด้อ ยินว่าแม่ว่า เป็นหมู่กับอีแม่แน่ ลิ้นกับอีแม่แน่ <laughs> ขนาดลูกยังไม่อยากลิ้นน้ำแล้วนะลูกนะ อย่างลูกสบู่ลูกเลยซื้อสบู่มาไว้ใช้นะเพียงเนาะ ซื้อมา ไปฉุบเลยพี่น้องเอ้ย จังบ่ต้องซื้อหลายเถื่อ สบู่นี่สะแพงใส่หกหนาเลยแล้วก็ สั่งหกหนาหกเดือหกตัว ในอันเดียวกันเลย นุ่มเขา ใส่หกทั้งหนาใส่หกทั้งโตพี่น้องใส่ตั้งแต่ก้อนสองพันจนฮอดก้อนแปดพัน อ่าลิ้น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  อ่ะ จักโมง อีกสองสามชั่วโมงก็ได้จังนอน เพิดก็เลยที่เท่านี้แล้วบ่ได้ไปซื้อซ้ำ ตอนแรกไม่เฒ่าเพิ่นมาจึงได้ไปซื้อ บ่ไปลูกบ่ไป เกือบซื้อให้น้องแรปเตอร์ใส่พี่น้องเอ้ย ว่าสิใส่ตอนมื้อใส่บาตร หาคู่น้อยบ่เห็นอันนี้จักว่าน้อยโพดตีเริ่มใหญ่แล้ว เบิ่งแม่ใส่เบิ่ง พ่อเพิ่นว่ากับน้าสาวเพิ่นว่าคือเอาสีบัวพี่น้อง มันบ่มีพี่น้องเลย มันบ่มีเกิบ คู่สำตีนเพิ่นก็เลยเอาสีชมพูเลย หวานแหวว บ่อมเด้อเพิ่นว่าสิอมเลย ตาเอ๋ อมนะลูก เก๊กนี่แม่ จับได้แล้วก็จะอมเลยนะพี่น้องเอ้ย นะ แล้วก็อันยังนะลูก ไวไวพี่น้องคานนี่ก็ อืม อ่ะพอพี่น้องจะเพิ่นก็สิได้ขอปิดคลิปแล้ว ยิ้มไว้ไว้ยิ้มสบายดีไว้ยิ้มสบายดีก่อนสิปิดคลิปแล้วเนี่ย เด้อเอายิ้มกัน ยิ้มไว้ไว้สิปิดคลิปแล้ว อ่ะพ่อพี่น้องสะเพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วนะพี่น้องสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับชมคลิปสะเพงกับน้องแรปเตอร์โดยที่โปรครับ โฆษณาพี่น้องถ้าว่าสะเพงเหตุผิดพลาดประการใดก็ยังบ่ถูกบ่ต้องในคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องสุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยไส้ให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพ แข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความขาดอย่ามีสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสบายดี